ตามที่ว่าแก้นี่หมอเพิ่นแนะนำอันใดคือเกี่ยวกับหมอนี่เฮาก็ได้พาไปทุกหม่องเนาะ
โดย
บัดนี้ แก้
แก้ให้เพื่อพักผ่อนนี่บ่
แก้พักผ่อนนี่ค่อยก็
แมนแมนแก้ตัวนี้แหละ
แก้พักผ่อนนี่บ่ก็มีแต่ว่าขอทางไอ้อันน่ะสายทีมงาน
แมน
YouTube เพิ่นก็ไปอันแบบผ่อนเบาหน่อยนึงเนาะแบบว่า
แม่น
โดย
ไอ้ก็บ่ได้ว่าปฏิเสธว่าห้ามเนาะ
แมนให้น้อง
ก็ถ่ายได้
ดีขึ้นก่อนเนาะ
ก็มามาเยี่ยมมาหยังเป็นเวลาดีกว่าเนาะเป็น
โดยก็
พู้นแหล้วพู้นพู้นพู้นคนผู้ซื้อเนาะ
อ่าสบายดีน้องเต้านั่นไปในตู้อ่าเป็นไงมื้อนี้กลับสบายดีสบายดีสบายดีผมเป็นพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะเบิดสุหมองสุบอนบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยอยู่ฝั่งลาวแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยพี่น้องพอๆกันยามแรงๆมื้อนี้พี่น้องเนาะตะเวนค่อยค่ำลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะอันนี้ก็อยู่ทางอ่าเฮือนของนาบ่าวของน้องเต้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือได้เว้ากับเพื่อนเมื่อวานนี่แหละพี่น้องก็คือว่าอ่าได้สัญญากับอ่าน้องเต้าเนาะหรือว่าน้องมะนาวว่าจะอ่าซื้ออ่าหมากหุ่งกับป่าพี่น้องเนาะกับป่านินให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเนาะตุสิทธิ์จะได้เฮ็ดตามสัญญาเนาะก็ซื้อมาให้เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปะเดี๋ยวเข้าไปร่วมน้ำกันเลยโอ้เห็นชาวบุญพี่น้องเอ้ยเนาะมาโดนนะบ่
ปวดก่อนอยู่
สบายดีเด้อสบุญเด้อ
โดยสบายดี
อ่าตาดูตนน้องเพิ่นเนาะคือว่าแล่นฮุบใต้ฮุบเหนืออยู่มื้อนี้เป็นอะไรอ่ะนะ
โอ้ยที่นี่ก็คือกัน
ดีเด้อสบุญเด้อ
ฮะ
สบายดีเด้อเด้อ
โดยสบายดี
เพิ่นปบบ่น่ะเพิ่นเป็นหยังอ่ะนะ
ข้อยก็ยังงงอยู่เพิ่นก็
อ่าสบายดี
โดย
จักว่าน้องแบบเมื่อยหลายคนมาถ่ายหลายน้องเมื่อยน้องบ่ฮู้เว้าแล้วน้องก็ไปแล้วเนาะ
แล่นเลยติ
เนี่ยอันนี้เฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าตามหลักๆคือทางสาวกึมเพิ่นโทรหาก็ว่าอยากให้น้องพักผ่อน
เนาะ
เพราะว่ายาตัวนี้หั่นวันนี้เมื่อเมื่อวานนี่ข้อยก็พาเพิ่นไปเอายาอีกตัวหนึงเพิ่นว่า
แม่นๆ อื
อืม
ม
ไอ้กับสักยาก็ได้โทรคุยกับเพิ่นเพิ่นก็ว่าอยากให้พักผ่อนคือกัน
แม่น
ก็แต่เฮาก็สิเว้าแนวใดเนาะเพราะว่าเอ้ยน้อง YouTube เพิ่นมาแล้วก็ทางเพิ่นก็บ่กล้านะแบบว่าบ่กล้าปฏิเสธ
อ๋อ
อืม
มีแต่สิให้บ่สาวบุญกับสาวกึมได้กำกับแบบนี้
เนาะ
เออยอมเด้อข่อย
ฮะ
<laughs> ข่อยยอม
<laughs> แต่ในหมู่สิหมู่สิว่าเฮาคิด
เดี๋ยวยันหมู่สั่งอยู่ๆแหละ
เออ
ก็คือแบบเป็นคนหมู่ฮักหมู่แพงอยู่เดี๋ยวหมู่สิสั่งย้อน
เออ
หรือว่าให้ได้เอาไปเชื่องไว้บ่
ยันบ่ยันยันว่าเฮ็ดแบบว่าเจ้า
บ่ให้ตู้ชิด
เอาไปเชื่องกันน้องมะนาวนี่แหละเอาไปเชื่องไว้บ่เด้ออะไร
เออ ยันว่าเอาเอาน้องมะนาวไปถ่ายคลิปตั้งแต่ละมื้อจักว่าเออ
เห็น
อ่า
น้องมะนาวสิผ่อนคลายมาจักสะบุญ
นอนในรถอิหยังเนาะ
เออ
ก็อันนี้เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะยิ่ง
ได้เห็นแล่นอีหลีเด้หมู่เนาะในคลิป
บ่เบิ่งในคลิปได้ยังคือว่าแล่น
แล่นทั่วเนาะ
คือว่าแล่นไล่กันติ
โอ้ยบาปน้องได้เป็นหยังคือแล่นไล่กันแบบนี้อันนี้วะ
นั่นแหละว่าเฮาก็อยู่งานรองพุ่นมื้อเช้านี่เพิ่นก็โทรมาว่า
อืม
มาช่วยกันแน่ว่ะรอบสองรอบสามมื้อเช้านี่
ผู้ใดว่าอันให้มาช่วยแน่น้าบ่าวบ่
ไอ้อาวแหละ
อืมน้าบ่าวเพิ่นน่ะเนาะ
แม่น
นะว่ามี
อาวเพิ่นคือกันบ่
เพราะว่า
อาวอาวเจ้าคือกันเด้เนาะ
ฮะ
สะสะ
แม่น
อาวตะบุญคือกัน
บุญ
ข่อยนี่เอิ้นอาวแต่ว่าเอิ้น
เออ
อืม
น้องเต้านี่เอิ้นดาบาว
ละบ่าวเออ
อืมแม่น
เราเป็นน้องพ่อเด้ข่อย
โดย
โดยโดย
ต้องเอิ้นอาว
อืมเอาเอา
บัดนี้นี่สะบุญนี่คิดว่าเฮาสิแก้แนวใดอันนี้ให้หาทางออกให้น้องเพิ่นนี่
ตามที่ว่าแก้นี่หมอเพิ่นแนะนำอันใดคือเกี่ยวกับหมอนี่เราก็ได้พาไปทุกหม้องเนาะ
โดย
บัดนี้ แก้
แก้ให้เพื่อพักผ่อนนี่บ่
แก้พักผ่อนนี่ข่อยก็ว่า
แม่นแม่นแก้ตัวนี้แหละ
แก้พักผ่อนนี่บ่ก็มีแต่ว่าขอทางไอ้
แม่น
อันน่ะสายทีมงาน YouTube เพิ่นก็ไปอันแบบผ่อนเบาหน่อยนึงเนาะแบบว่า
แม่น
โดย
ไอ้ก็บ่ได้ว่าปฏิเสธว่าห้ามเนาะ
แม่นให้น้อง
ก็ถ่ายได้ก็
ดีขึ้นก่อนเนาะ
ก็มามาเยี่ยมมาหยามเป็นเวลาดีกว่าเนาะเป็นเวลา
โดยก็ถ่ายไล่อยู่แต่ว่าเราก็
เป็นเวลา
ก็บ่ได้ว่าปฏิเสธว่าบ่ให้มาถ่ายแต่ถ่ายได้อยู่ก็ตามที่ว่าแพทย์หมอเพิ่นแนะนำก็ระหว่างกินยาเกี่ยวกับตัวนี้หั้นถ้าว่าผู้พักผ่อนนี่สิเฮ็ดให้ระบบประสาทเครียดกว่าเก่าพุ่นน่ะเพราะว่ามันอยากนอนแหละ
เออ
ผื่นนะคือแบบง่ายๆว่าเฮา
อืม
เออ
เฮากินยาดี
อา
คนอยากนอนมันบ่ให้นอนเนาะ
ไข้เนาะ กินยาดีไข้กินยาฟรีๆลงไปยาดีวัดนี่เฮาอยากนอนนี่แม่เอิ้นเป็นหนึ่งข้าวเดินว่าไป
หงุดหงิด
โดย
ห่วยงุนงิดได้อยากหายแล้วเนาะเฮ็ดแบบ
หงุดหงิด
โดย
ประชดมาหยังไปแล้วบัดนี้
อืม
ก็สิประมาณ
เข้าใจเนาะ
อืมโดยโดย
นั้นเพิ่นว่าหมอเพิ่นแนะนำ
เคยเนาะ
เฮาก็ต้องเข้าใจน้องนำเนาะ
โดย โดยเฮาก็ตามที่หมอเพิ่นแนะนำ
แต่ว่าทางอัน ญาติพี่น้องเพิ่นก็บ่กล้าเว้าได้เนาะบ่กล้าบอกหลายๆคนที่มาหาเพิ่นก็บ่กล้าเว้าเนาะ
โดยก็ทางอาแม่น้องเต้าเพิ่นก็เป็นคนแบบนั้นเพิ่นก็บ่กล้าเว้าเพิ่นน่ะ
อืม
ก็เฮาก็ไอ้ผู้เฮาเป็นเอื้อยก็เฮาถ้าเฮาสิเว้าไปก็ย้านหมู่เว้าคือกัน
โดยโดยอ่า
โดย
โดยก็
เข้าใจเนาะเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
โดย
แต่อันนี้นั่นเพิ่นบอกข่อยเมื่อวานนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินอ่าปลานิล
เพิ่น เพิ่นอยากกิน ตำบักหุ่งบ่
กับหมักหุ่งเพิ่นว่ากับตำหมักหุ่งซื้อมาให้ข่อยนี่เด้อมื้ออื่นเพิ่นว่าแต่ว่าข่อยไปเวียกข่อยได้ดอกเบิดมื้อ อ่าขับมาก็จังข่อยจังเอามาให้เพิ่น
มาช่วงแรกเนาะ
คิดว่าเพิ่นคือสิได้พักผ่อนเบิ่งคลิปรถโอ้ย
แล่นหมดมือ
คือว่าไล่เล่นคือไล่หยังแท้นี่ว่าเออ
บ่ขออนุญาตว่าคือแบบยังงัวไม่เชิงไล่กันเนาะ
อ่า
อ่า
เออภาษาบ้านๆเฮาคืองัวนี่มันไล่กันบุ่นบุ่นแบบ
แม่น มันก็บ่แม่นแหน่แบบน่ะเนาะเว้าอีตนเด้
แม่น
เวลาที่พัก
ว่า
มัน
ผ่อนก็แทบสิบ่มี
แม่นชาวบุญชาวกับชาวกึมนี่คือสิบ่อยู่ว่าเบิ่งแบบนี้ไล่กันบึ้นๆนี่
ข่อยอันค่างานดองไปงาน
อ่าเนาะ
ดองมันก็หลายเนาะมื้อนี้ดองหลาย
ดองน้องสาวแม่นเป็นหลาน
อืม
อีหลีตู้
สาวลูกของป้าแต่เฮากับป้าบ่ได้เพราะ
โดย
อ่า
ว่าเพิ่นไอ้เว้ารถแก่นะเครื่องสมมาแ
ต้องซอยเนาะซอย
อ่า
ม่นเครื่องสมมามาหานั่นขึ้น
โดยโดย
เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าว
อาแม่นแล้ว
เพิ่นก็บ่มีนะ
อืมมื้อนี้ก็กำลังสิออกเมื่อเนาะ
โดยกำลังออกมาเฮาก็เห็นคือเจ้าแหละ
อ่าโดยโดย อ่าเออก็เลยมาเบิ่ง
เบิ่งอะ ก็ทางอาก็โทรหาแล้วก็ทางพ่อก็โทรหาเพราะว่าเพิ่
อืม
อืม
นพี่น้องได้เพิ่นให้
เออ
เป็นห่วงเนาะ
มาเบิ่งนำกันมาเบิ่ง
โดย
แม่น
เออ
รักษาซอยกัน แต่ทางเฮาก็มาบ่ได้เมื่อเช้านี้ก็เลยมาเมื่อกี้นี้
โดย หาเนาะคาเวียก
มาเมื่อกี้นี้ค่ะ แล่นได้ช็อตหนึ่งเมื่อกี้นี้
แล่นอีกบ่น่ะ
โอ้ยข่อยข่อยบ่ตามข่อยข่อยย่างนำหลังข่อยนั่งคุยอยู่พวกข่าวแล้วเพิ่นทางงานอาวหั่น
อ๋อ
ย่างตามแต่บ่ได้แล่นไล่คือมื้อเช้านี้แล้วเพิ่นไปฮอดเฮือนนานน่ะยังเสาอินนะ
อืม
อื
ฮอดนั้นแล้วก็
ม กลับมา
ไปฮอดนั้นแล้วก็เพิ่นทางอาชวนมาก็มาก็
อา
อืม
ข่อย
อืม
ก็เพิ่นน่ะคือบ่แล่นไล่บ่แล่นไล่ยังว่าใหญ่ไปอีกได้
<laughs>
อ๋อเพิ่น
ข่อยก็เมื่อย
เพิ่น เพิ่นมาถามอะ
เอ่อหรือว่าอยากให้แล่นไล่บ่เด้อแนวใด
แม่น แบบ บ่ใช่ว่าแล่นไปแล้วก็งวกเบิ่งอะนะว่าเฮาสิ
เออ
อืม
เฮาสิตามบ่หรือบ่ตามแม่น
สิไล่เพิ่นบ่
โดย
แบบง่ายๆว่าบ่ขอโทษแบบคือเฮ็ดเอาอะนะ
อ๋อ
เฮ็ดเอา
คือหยอกเนาะ
บ่
มึงคืออะไรเฮ็ดอีดีคือแบบเบิ่งหนึ่งเฮ็ดคือแบบว่า
แต่แต่ว่ารู้อยู่
แม่นคือว่าไอ้ถามว่าอันเป็นหยังคือคือเล่นอ้าวลองอยากให้เจ้าไล่เบิ่งหัว
อ่ารู้อยู่
เออ
ว่าไปประมาณ ทำนองว่าเฮาสิทัน
อือๆๆ
อ
บ่หั่นนะแต่ว่าสะบุญห่วย
ื ม
คล้ายๆแบบ อ่า ยังเด็กๆน้อย
เด็กน้อยหยอกกันน่ะนะ
อ่านิสัยเด็กน้อย
เด็กน้อย
อืม
อยากอยากเล่น
ไล่หยอกกันเด้
เราก็เลยแต่ว่าสะบุญบ่ไล่กินนี่
ประมาณนี้ แต่ว่า เออ แต่ว่าทางนะทางทีมงานยูทูบเบอร์มื้อเว้นนี่ไล่เด้แล่นเนาะแล่น
เนาะ
เพราะว่าเพิ่น
ไล่
เออ
ตกใจได้
นำเพิ่น อ่า
อ่
เพิ่นตกใจย่า
ตกใจ
า
นน้องไปตัวทีบแต่ว่าเฮาแต่ว่าทางเฮานี่มันชินแล้ว
โอ้ เพิ่นไล่จับ มันรู้แหละเนาะ
อ๋อ
โอ้ชินแล้วเพราะว่าบ่แม่นว่าเทื่อนี้เทื่อเดียวมันหลายเทื่อ
แม่นมันหลาย
เพิ่นนี่เป็นห่วงเพิ่นเลยไล่นำบัดนี้
แม่นคือ
อืม
เพิ่นบ่ชินเพิ่นบ่รู้เนาะอันน่ะ
เฮานี่ แต่ว่าทางเฮานี่มันหลายเทื่อแล้วนะโดดลงชานก็เอ้าไปว่ะไป
อืม
ก็เห็น เห็นโดดลงทางก็เห็นอยู่บ่
โอ้ย <laughs> ตอนนั้นตอนที่เราขอโทษตอนข่อยยังไม่ได้เฮ็ด YouTube นี่ว่า
อืม
ไล่ขี่รถจักรไปตามวันน้อยนี่อันว่ารถรถล้มอยู่ท่าหอประจำข่อยนะ
อื
อืม ตามเพิ่นน่ะติ
ม
เอ้าท่าหอตะกี้มันบ่ได้คือคุมื้อนี่ได้มัน
มันมันทาง
แม่นหั้นแหละ
ทางยากเนาะ
ทางมันยากอ่า
แม่น
ยากเดะ
แม่น
อืม
ทางลำบากเดะแต่กี้
ทางลำบากโดกี้ก็เขียนขี่รถจักรแน่เนาะ
อื
ขี่บ่แข็งเราก็
ม
<laughs> ขี่บ่แข็งแน่
เนาะ เออ ยังบ่ทันได้เก่งปานใด รถจักรก็คือเว้าแหละ
อืม
ทางก็บ่ดีอีก
แม่นแม่น
กะเฮาก็เป็นกำลังใจช่วยกันหั่นแหละเนาะในใดกะสาวบุญเอ้ยก็มีแต่เบิ่งน้องไปเรื่อยๆหั่นแหละคือว่าในใดก็ได้
ก็เบิ่งนำกันทาง เอฟ ซีเพิ่นบอกว่าโรคตัวนี้ให้เอาใจ
อืม
แม่น
ให้พี่น้องอยู่รอบๆข้างเอาใจจักสิเอาใจได้ส่ำใดหั้นนะเพราะว่าเฮาก็บ่แม่นว่าสิมีเวลามานั่งเผานั่ง
แม่น ๆ
เว้าเว้าอันใดขนาดลูกเฮาเว้าขอโทษลูกเฮาอยู่เรือนเฮายังบ่มีเวลาเบิ่งหั้นนะ
โดย
มีเวลาอยู่นำลูกแต่กลางคืน
น่ะ แม่นหั้นแหละ
เวียกมันบ่คือกันเนาะ
เวียกบุญมันหลายเนาะ
แม่น
เราต้องเข้าใจคือสาวบุญบ่คือว่าสาวกึมบ่คือตุคำบ่จังซี่เฮาก็ไปตื่นเช้ามาเฮาก็ไปถ่ายคลิป
โด แม่น เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากคือ
ไปเวียก
อยากให้ไอ้ทีมงานหรือว่าแนวบ่แม่นทีมงานนะให้พี่น้องหรือว่าลุงป้าอาเอื้อยน้องแหละแบบว่าเพิ่นอยากได้หยังก็ให้ซื้ออยากอยากกินหยังก็ให้ซื้อบางทีมันก็นำกระเป๋าเฮาเด้เนาะ
แม่น
มันก็บ่มี
โดย
<laughs> เจ้าสิไปว่าจะตุ
อา
โดยเนาะ
แม่น
กะ
สมมุติว่าไปร้านค้าเอา
นี่แหละนี่ก็คือคือว่าแล้วนี่น้องคนว่า
อืม
อยากกินนั่นปลาว่ะอยากกินปลากับ
ปลาเผากับตำบักหุ่ง
ปลาเผากับตำบักหุ่งกะบ่มีดอกเงินผู้ใหญ่เฮาก็
ซื้อเอง
ช่อยเฮาคะแนนว่าเพิ่นดีขึ้นน่ะนะเฮาก็สิแต่กับจักมันสิไหวฮอดมื้อใดคือจะว่าหั่นแหละ
อืม
เฮาก็สิซื้อมาให้ทุกมื้อกะ
ข้อยก็อยากกินงัวปิ้นเด้อตุ
<laughs> อ่านมันก็แบบนี้แหละเนาะ
แม่น
มันก็แบบนี้แหละสมมุติ
ไปช่วยให้ข้อยกินดีกว่า
อ่า สมมุติว่าน้องโอ้อยากได้นั่นนี่คำมันเกินแฮงเฮากะบ่ไหวคือกัน
แม่น คือแบบเกี่ยวกับแบบน้ำสุกน้ำหวานน้ำขวดน้ำใดนี่ก็ได้อยู่
ได้อยู่อ่าอืมอ่ะจังไรก็เป็นกำลังใจ
เนาะแม่น
มาบ่เนาะ
ให้กันเนาะ
โดยโดย
โดยโดยเอาซะเลย
เดี๋ยวเอาปลาเข้าไปให้เพิ่นก่อน
โดยโดย
โดยโดย
เอาปลากับหมักหุงเนาะ
โดย
เฮากะสิออกเมื่อมันก็ค่ำแน่เลย
แม่นแม่น
ทำเลยเนาะ
ขอบใจสะบุญหลาย
ใจสะบุญ
เพิ่นก็กินยาได้เพิ่นเพิ่นอยากนอน
ๆอ่าเอาเฮากะสิให้น้ำ
อืม
อืม
อันนบอกนะบ้าวเพิ่นก็ได้ดอกเนาะ
โดยโดยโดย
โดยโดย
อ่า
ไปค่ะ
ไป
เนาะสบายดีเนาะ
ไปกลับกันเลยโดยสบายดีโดยไป
อ่าสบายดีสบายดี ปลาตุเด่นเจ้าสูงนะเต้ายื้อเอา
เอาได้ข่อยเนาะเปื้อนเบิดเสือข่อยมีแต่ขี้ดินเด้
แม่นบ่ทางบ้านเจ้าจะต้องทำใจเลยตัว
ทำใจเนาะ
ข่อยล่างมือเช้านี้เบิ่งนี่กว่านี่ล่างเมื่อวานนี่
แรกยังน่ะ
ล่างรถนี่แหล้วอย่าพุ่นคือเก่าอ่า
หุงเพิ่มบ่นี่
หมังหุงพอดีตำ
เพิ่มเพิ่ม
พอดีตาม
พอดีตำตัว
เนาะ
ตามแซ่บเนาะ
แมน
ไปเข้าเข้าไป
ไป
เอาไปต้องใส่น้ำตาลหลายก็ได้
ย่างเข้าก่อนจ้ะ
แมนเข้าไปก่อนเข้าไปเลยเข้าไปเลยถือไปเลยตู้เจ้านะเพราะว่าเมื่อวานนี่เพิ่นว่าเพิ่นอยากเด้พี่น้องก็เฮ็ดตามสัญญาเนาะ
สบายดี
อ่า
ตามมาหุงบ่
เจ้าตามได้ป่ะนี่เออ
ตามไม่ไปตามอื่นได้ก็คือไปตาม
ไม่ตามมื้ออื่นบ่
เอาแม่ก็อยู่นี่บ่สบายดีเด้อ
สบายดี
เบิ่งคือเมื่อยคืออย่างแท้อันนี้เบิดมือเลย
เมื่อย
เออ
สบายดีทั้งเจ้า
ใจลายเด้อ
โดย
จะร่ำจะรวยเจ้าเด้อ
คุณแล้วพูดพูดพูดคนผู้ซื้อโดย
ใจเด้อ
อ่าสบายดีน้องเต้านั่นไปในตู้อ่าเป็นไงมื้อนี้
ยังคือของตุ
ฮะ
ของตุ
สายยา
สายามาเขาไปอยู่มุมนั้นก็ได้
สายยา
สัญญาสัญญาบ่
มันมุมเดียวกัน
แม่นบ่
อืมไปอยู่มุมข้างมุมข้าง
อืมกินข้าวแรงเด้อบ่
กินแล้ว
เอา
ยังไงนะ
ยัง
อ๋อยัง
กินข้าวเที่ยงก้อยกุ้ง
เจ้าเชียร์ได้กินนี่ชื่อปลามาให้
แต่เพิ่นนะเพิ่นเฮ็ดไฟเฮ็ดไงเพิ่นมา
เจ้าเจ้าอยากนะได้ใช่
ต้ม
ต้มโอ้อยากต้ม
อืม
ต้มสดน้ำเนาะ
ต้มสดจำหุงน้ำบ่
หุงนี่คือสิแม่ให้มันสุกบ่หุง
หุงเฮิมได้บางหุงข่อยซื้อมา
เพิ่มแล้วคิดว่าเอามาตำแบบว่าเพิ่ม
เอาว่าตำก็กินได้อยู่พอดี
หน่อย
อ่าเห็ดให้มันสุก
เพิ่นว่ากินได้ว่ะพอดีคักเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าพอดีคัก
คือยาติดขมับมาให้เด้อ
อีกขมับ
มึงไผกึมนะบอกว่าไผกึมนะเอายาติดขมับมาให้แน่
เจ็บหัวบ่
เจ็บหัวอะไรคอก็แหบนี่
อื
หันใจบ่ติดเดี๋ยวนี้ยาติดขมับนี่
ม เมื่อยบ่อยากนอนบ่สัน
บ่
ฉันสิพักผ่อนชั่วโมงสิเมื่อก่อนนี่
ยาอยู่นี่ <laughs> บ่
อืมยันว่าจะเมื่อยจะบอกแล้วเด้อ
บ่บ่ได้เมื่อยไปไรยาติดขมับกับติดคอนี่
อ่า เมื่อยเจ็บคอเมื่อยบ่ทายเฮาก็ยาสิหยุดก่อนแล้วก็บอกรถอ่าคำว่ามีแห้งอยากให้ทายจังทาย
อืม
อืมคำเมื่อยจะบอกรถได้อาบแล้วบ่น้ำแรงนี่ได้
ยัง
กำลัง
ยังอยู่
ยัง
กำลังไปอาบน้ำ
คือแพ้ปวดบ้าก็ต้องจะไปอาบน้ำ <laughs> อืมแม่มานอนพี่บ่มื้อนี้แม่มานอนนำบ่
บ่บ่ได้นอน
อืม
เรามาเด่น
บ่
อืม
น้ำเซล
แม่นแม่แม่อยู่ว่านะโพวันปีนพุ่น
อืม
บ่หมอไปนะโพ
อืม
อืม
ยังนะ
อืมเพิ่นเอิ้นแม่เพิ่น
นี่ลูกสาว
ลูกสาวไปลูกสาวเจ้าโอ้เนาะ
อ่า
อืมโตใหญ่อยู่บ่ปลา
โลปลาย
โอ้ยใหญ่อยู่
โลปลายประตู
โลไปบ่
โลกับหนึ่งขีด
โลคุณขี่
แม่น
นี่ได้
อืม
แม่นนะ
โลโลไป
ได้ใบบางมาทางเงินน่ะ
มามื้อขึ้นรถแล้วมื้อนี้แต่ว่ามื้ออื่นเช้าน่ะสิแม่นฮอด
อืมอย่าลืมบอกมันมาดิเด้อ
ขึ้นรถมื้อนี้
เออเดี๋ยวสิพามาลิ้นนำดอก
ถ้าว่าบ่เห็นอยู่นี่อยู่เพื่อน
อยู่เรือนเนาะ
อืม
อ่า
หรือว่าจั่งใด
ไม่เมื่อยตัว
<laughs> เมื่อยเนาะขับมา
เนาะ ไปบ่มื้อ
ไอ้มาแต่เวียกไอ้มาแต่สวรรค์ผู้แต่มาซื้อแวซื้อให้
ได้ได้เช้านะ
มืออื่น
มื้ออื่น
มื้อได้บ่เช้า
มืออื่นได้
มื้ออื่น
เดี๋ยวมื้อได้คุณของน้ำ
คุณของน้ำ
อืม
กะอ่าได้เสาแล้ว กะถามไม้โค้งไม้เด้
ไม่นะ
ไม้โค้งไม้ไม้หลังคานี่
ไม่หลังคานี่ คาดี
แต่กระดินบล็อก
อ่า แล้วก็ท่อ
แล้วก็ท่อ
ท่อดิน
แล้วก็ปูน
พูดก่อนไม่ได้บ่พูดก่อนนะ
แล้วก็ปูน
พูดก่อนไม่ได้บ่
อยากขุดก้อนบ่เลยนี่
อืมให้พูดก่อน
ขุดก้อนมันก็สิเกะกะซื่อขุดแล้วกันเนาะ
นี่
เอาไม่พวกไม่คุณได้เอาไม่พวกไม่
ขุดแล้ว ขุดแล้วเขาจังเฮ็ดเลยบาทเดียวเลย
เอาเอาท่อลงเลยเนาะ
แมนเอาท่อลงแล้วก็ถม
แล้วก็ถมเลยมันจัง
มันจั่งขี้ดินบ่หลายเออ
แล้วก็จังก่อห้องน้ำขึ้น
แม่นอีกอย่างพื้นที่เฮือนเจ้าก็มันหอมเด้
อืม
ถ้าขุดดินขึ้นมาหลายมันสิเกะกะเด้หม้องทางเจ้าย่างเฮือน มันสิหลาย
แต่เสาก็ยังเกะกะพอแห้งเลยเนาะ
แม่นได้เสาก็ยังบ่ได้ย้ายเลย
อืม
อืม
มีแต่ถ้า ครบเนาะ ได้แน่นอน
อืม อยากได้ห้องน้ำแห้งเนาะ
อยากได้ห้องน้ำเนาะ
เออ
พ่อก็อยากให้เจ้าได้ไวคือกัน เพราะเพิ่นกาหากะส่งมาอีกเป็นเสาเนาะ
โดย
แม่น
อ่า ค่อยไปแล้วเห็นหยังก็ค่อยไปเลยปุบปับบาทเดียวก็บ่ได้หลายเวียกอ้ายก็ได้ ตักลงสวรรค์แน่ก็กลับกลับมาพี่มาซื้อ
ขึ้นท่าแขกทั้งท่าแขกอีกเนาะ
ถ้าแขกอีกแล้วก็ซื้อปลามาให้เจ้ามื้อนี้นะ
ใจได้เด้อห่างที่กูเก่า
อ๋ อย่านบ่ทัน ย่านบ่ทันย่านตลาดปิดแก
ยังบ่ทันนะ
เขากินเบิดได้แบบนี้นะ
ข้าวกินเบิด
เบิดแล้ว
ข้าวอยู่เฮือนเจ้านะ
เบิดแล้ว
ข้าวก็เบิด
อืมข้าวกับเบิด
เขาเบิดบ่ได้เห็นหน้าปีนดำอยู่เพิ่น
อืม
อ๋อ
ให้ชอบเดียว ลำช่วยเพิ่นตัวแล้วให้ชอบเดียว
อืม
เจ้ากระดำบ่
ดำหน้าปีเนี่ย
อืม
แต่ให้ชอบเดียวลำใกล้สิแล้วให้ชอบเดียว
มีนาผัดบ่มีรถไถเฮ็ดเนาะ
บ่มีเดินไทย
ถ้ามีรถไถเงี้ย
มันมันเป็นหวยเป็นห้องไปแล้วพญานาคอยู่เป็นหวยเป็นห้องไปแล้ว
พญานาคอยู่อีก
โอ
อื้ม
มันบ่ทันอยู่ดอก
บ่แม่นฝนบ่น้ำเชาะบ่จัก
น้ำซ้อน้ำกัดเนาะ
บ่มันมันลั่นเข้ามาทางกลางไงนะ
เออ อืม
อื
หน้าคือหัวใหญ่ภาคหวยดิ
ม
โอ
หัวให้ญ่หัวใหญ่อัน
อืม
คนละฟากห้วยเนาะ
เออหัวใหญ่
คนละฟากห้วยกับนาข้อยนี่
เห็นใกล้กันอยู่
เออเถียงอืมแม่นนะ
แม่นบ่
แม่นแล้ว
เราไปหาหน่อไม้ตลอดได้ตอนนั้นเนาะได้หาดุคือหยังนี่
เออ ทางห้วยลุ่มพี่ล่ะวะ
หามาขายเนาะ
เออทั้งลุ่มทั้งภาคคนละฟากพี่ก็มีเนาะแม่นเนาะเออ
ภาคพี่ก็มีภาคเดียวกันนี่
แม่นภาคเดียวก็มีได้
เออ กับหน้าเพิ่นนี่บ่
แม่นกับนา
มาไต่ขวาหน้าหน้าไผ
ข้อยนี่
หน้าแต่คำนาเนาะ
แม่นห่าน
อย่าหลุด
อืม
เพิ่นรู้เบิดได้
จาก
<laughs> โอ้ยโอ้ยแม่นแล้วเนาะ
คืนที่ผ่านมาพี่ปอบไล่คืน
บ่
เอาอีกเด้อ
เอาหลอดไปได้น้ำแข็งน้อยได้น้ำแข็งน้อยได้มาโดนนะ
ฮะ เอาไผออก
เอาเองนะ
เอาคือออกว่า
เอา
อ๋อนะ
เป็นหยังน่ะ
แต่ไผคือมาเอา
บ่ย่านบ่ทำไมใช่มึงหรอ
บ้านคุณนอก
อืม
อืม
พันได้นะพันว่าได้พันว่าถึกไล่
บ่บ่ชื่อดอก พันมาที่ปอบไร่วะ
โอ
อื้ ม
แห่ดอกฟันนี่ชื่อเนาะ
เนาะ
อืม
ฟันซื่อ
เบิ่งนางลายเฮ้ยวะยันเบิ่งนาง
บ่ได้พันอำมีรอยได้จับ
อ่ำเลย
โอ
อำเลย
้
บ่แม่นบ่เบิ่งนาง
เคยเข่ามันเคยเข่า
เบิ่งนางพีลายเลย
เออ
คึดได้เบิ่งนางพีลาย
ละมือไปจักติ
<laughs> ละมือคอยเบิ่งหนังช่องเจ็ดลายเด้หนังอันหนังช่องเจ็ดตอนเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์นะ
โอ้
คอยจนฝันเหาะคอยนอนก็เหาะคอยว่าคอยเหาะได้
เหาะ นางนางพื้นบ้านนะบ่
แม่นนางอันอีช่างก็สั่งทอกสั่งทองนะตู้
โอ้
เงาะป่ามันยังอะนะ
ป่าป่าใบนะบ่
เออไอ้พันว่าไอ้มีเกิบมันเหาะได้นะเหาะไอ้ก็ได้เออ
ใครอยู่กันว่างอปลาเจ้าบ่เอาขี่มงหมอไทย
แม่นบ่
เออย่านเด้อย่านมาย่านฝันว่าไทยเออเออ
ฟันว่าเป็นเงาะป่าบ่
อันนี้
แม่นน่ะ
อ่า
ให้ได้จากเรื่องกันนี่นะสองคนนี่นะ
ฮะ
เอา
เอาก็ฮู้จักกันเนาะ
เอ้า ฮู้จักกันเด้
เออ
หมู่กันเด้
หมู่กันฮู้จักกัน
งงกันดิ
งอกันนะ
เพียงแต่ว่าแยกกันไปเติบโต
เฮ็ดเวียกอ่า
โดย
เวียกคนละแนวคนละแต่ว่าสุดท้ายก็ได้กลับมาเห็นกันคือเก่า
เป็นกัน
แม่น
เขากินเบิดได้เด้อบัดนี้
คือเก่า
เขากินเบิดแล้วเขากินเบิดแล้วเด้อตู้เด้อ
ไปแล้ว เลยเลย
อ่าเขากินเบิดแล้วเนาะ
โดย
เขาไม่ได้กินข้าวตายคนเนาะ
อื
อืม
ม
ข้าวเปลือกก็เบิดบ่
เขาเปลือยนะ
แล้วข้าวเปลือกบ่มีแล้วข้าวเปลือก
มีผู้ไปชี้ มีรถไถไปชี้
อืม เอาข้าวเปลือกมีอยู่
มีอยู่หรอ
แต่ว่าเอ
โอ้ข้าวเปลือกก็มี
บ่มีเนี่ยเขาเปลือยนะ
า
ตัวน้ำชอบ
ชอบชอบชอบแต่ว่ามีรถเอาไปชี้
อืม
น้ำชอบมันจะกุ้มบ่ปีนี่
เออกะบก
บ่กุ้ม
จังหวะเลยเนาะ
บ่กุ้ม
บกุ้มบ่อืม
อืม
บกุ้มกะ ถ้าบุญเบิดพูดแหละ อืม
เนาะ น้าบ่าวเพิ่นมาใส่ๆเด้สบายดีเด้อ
อืม หางัวอีก
หางัว โอ้โดยโดย
สบายดีสบายดี
อืม
เออ
ยังบ่เห็น
เห็นแล้วบ่งัวน่ะ
เห็นแล้วมา
<laughs>
มานั่งมานั่ง
หางัวดิ
อืม
มันมาเองเนาะนี่เนาะ
เนี่ยหน้าใกล้หน้าเพิ่นเนี่ยหน้าเฮาพาหวยนี่
อืม
นี่ลูกจะเพิ่งเนาะลูกจะเพิ่งเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืมอืมอืม
หมู่บุญเพื่อนเจ้าน่ะขอยอยู่แจ้งแน่น่ะ
อยู่แจ้งเลยแม่นบ่
อยู่แจ้งเลย
อ่ะ
บ่ได้นั่นติบ่ได้เมาติเด้อ
จะประประมาณนี้เนาะ
โดย
บ่ได้มากินแต่น้ำหวาน
ให้น้องพักผ่อนซะ
กับกาแฟ
เอ้าโดย
โดย
เออ
ให้กลับก็เด้อมาดิเด้อ
พากันกลับได้บัดนี้
อ่ะกินให้แซ่บกินให้แซ่บโดยสบาย
โดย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 
สบายดีสบายดีเนาะ
ดี อ่า
เอ้ย
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
แห้งเลยได้ปะ
ดีเนาะมื้อนี้เนาะคือกันคือกัน
สบายละ
เออ เบิ่งเรื่องหนังนะ
โอ้ยแต่แพงเถอะเด้
สบายดีสบายดีเนาะ
หนังตัวแรกนะเจ็ดเบิ่งเรื่องหนังเจ็ดนะ ทำไมเพลงคืนเนี่ย
ลูกสาว เอา
โอ่งเฮือนเรามีโอ่งใหญ่ๆอันนี้เนาะ
ององไงตู้
อ๋อ ตัวนี้ก็โอ่งเด้นี่พี่น้อง
ได้เสาที่ไอ้
มามื้ออื่นเช้ามา
อ่า
วิ่งเสามา
อ่ามื้ออื่น
เคยเห็นอยู่บ่นี่พี่น้องโอ่งใหญ่
แกนให้มื้ออื่น
อ่า
เสาได้กระเด็กได้กระทอหัวดีม็อก
มาเถอะละขั้นตอน
ไปพี่น้องไป
มามาครบหมดแหละมา
พากันกลับแหละบัดนี้ค่อยคำลงแรงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ครบทุกอย่าง
แหงไม่ได้จ้ะ
อ่า
แหงไม่ได้เสานะ
โอ้เห็นแล้วสั่งกระโดดแล้วเนาะ
ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจกันไปมื้อละเล็กมื้อละน้อยพี่น้องเอ้ยเกิดเป็นคน อ่าทำไว้ความดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่โดนกระจากกันพี่น้องเอ้ยเกิดมาเป็นคนนี่ เนาะ มาจากกันไปแล้วก็จักสิไปอยู่ไสก็ยังบ่ฮู้ตัวนั้นก็เนาะมันเป็นเรื่องของ อนาคตว่าจังซั่นซะพี่น้องเพราะว่าตอนยังเป็นคนนี่ก็ อ่าพยายาม อ่าพากันทำดีไว้อย่างไรพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่ารักษาคุณงามความดีไว้พี่น้องเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่การช่วยเหลือก็ซอยซ้ำที่ว่าซอยได้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าให้มันอ่าเหลือบากว่าแห้งของตัวเองพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าแต่กะแต่ละคนกะ ชีวิตของแต่ละคนกับเวรกรรมของไปของมันเนาะเกิดมาเป็นคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย กะสุดท้ายนี่กะ ขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปของตุสิทธิ์จงมีสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยพี่น้องเอ้ย อ่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเนาะบุญรักษาเลยกะพาคุ้มครองพี่น้องเอ้ยเนาะ กะฝากอ่าถ้าเบิ่งแล้วกะบ่ข้ามโฆษณาให้ตุสิทธิ์ในเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ เป็นตกดินแล้วพี่น้อง ค่ำคืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีเบิดสุขุสู่คนเด้อ